นี่คือแจ็คกะดิว แจ็คกะดิวเป็นเกษตรกรหน้าโง่คนหนึ่ง เขาทำเกษตรปลูกพืชทำนา แล้วนำสินค้าที่ได้ ไปขายกับพ่อค้าคนกลาง ชื่อไอเวน คนตรงกลางอะนะ ไอเวน รับซื้อสินค้าจากแจ็คกะดิวด้วยราคาที่ถูกมาก ข้าวหนึ่งกิโล ขายราคาแค่สองบาท แจ็คกะดิวไม่มีทางเลือก แต่ก็ต้องขายเพื่อเอาเงินไปซื้อกับน้ำเก๊กฮวย เพื่อต่อชีวิตของตัวเขาเอง ชีวิตของแจ็คกะดิววนไปอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า น่าเศร้าที่แจ็คกะดิวไม่มีครอบครัว ไม่มีพี่น้อง ไม่มีลูกหลาน ไม่มีคู่ครอง ไม่มีอะไรเลย น่าสมเพชจริงๆ วันต่อมาแจ็คกะดิวก็นำผลผลิตไปขายต่อที่พ่อค้าคนกลาง แต่ก็โดนกดราคาให้ต่ำลงมาอีก จนเรียกได้ว่าแทบจะให้ฟรีไปเลยก็ยังได้ ความไม่พอใจขุ่นเคืองอยู่ในจิตใจของแจ็คกะดิว เพราะยิ่งแจ็คกะดิวทำงานหนักมากขึ้น รายได้ของเขาก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย เพราะมีรายได้น้อยขนาดนั้น จึงทำให้แจ็คกะดิวไม่มีตังเก็บเหลือเลย แค่จะไปเหลือซื้อน้ำเก๊กฮวยกินประทังชีวิตก็ยังไม่ได้ จนเครียด กินน้ำเก๊กฮวย จนเครียด กินน้ำเก๊กฮวย จนเครียด เลิกกินน้ำเก๊กฮวยแล้วอ้าว แต่กระดิ้วได้ตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง หวังว่าครั้งนี้เขาจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ วันแล้ววันเล่าแจ็คกระดิ้วเสียหยาดเหงื่อแทบตาย แต่ได้เงินมาแค่กำมือเดียว จะเอาไปทำอะไรได้ล่ะ แจ็คกระดิ้วเครียดอีกกลับไปลูปเดิม แจ็คกระดิ้วใฝ่ฝันว่าอยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย มีเงิน มีกิน มีใช้ แต่ด้วยฐานะและเศรษฐกิจทำให้แจ็คกะดิ้วเข้าใกล้ความฝันยากขึ้นไปทุกที มีวันหนึ่งแจ็คกะดิ้วเข้าไปถามกับพ่อค้าคนกลาง ว่าทำไมถึงต้องกดราคาเขาเยอะขนาดนั้น
Are you sure about that?
เพราะวัฏจักรของโลกต้องเป็นไปตามกรรม ไม่ใช่หรอกกูหิวตัง ไปไกลๆไปไอ้กระจอก แจ็คกะดิ้วโกรธแค้นเคืองกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม น้อยแน่แก ไอ้อ้วนละโมบโลภมาก สักวันฉันจะยิ่งใหญ่ รวยล้นฟ้ามากกว่าแกสิ เขาคิดอย่างนั้นอยู่ในใจ ถ้าพูดออกมาก็คงจะไม่ดีสำหรับเขาอย่างแน่นอน แจ็คกะดิ้วต้องหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายตัวเอง จึงได้ไปดูคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับ บี เอ็ม ซี แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าจะนำไปใช้อย่างไร ด้วยความเครียดสะสม เขาจึงกำตังอยู่ก้อนหนึ่ง เพื่อไปซื้อเก๊กฮวย เพื่อลดอาการเครียดลง พอไปเจอกับเจ้าของร้าน นางมีชื่อว่า เจ๊สมหมาย เจ๊สมหมายอายุเยอะแล้ว แต่ก็มีประสบการณ์ชีวิตที่มากมายเหลือเกิน จากกระดิ้วสอบถามยายสมหมายเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ยายสมหมายจ๋า ฉันจะเอายังไงกับชีวิตดี ยายสมหมายตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรและใจเย็น
โอ้ไอเด็กนี่มีหัวสมองขี้มดหรือไง ถ้าที่แกทำอยู่มันไม่ทำให้แกรวยขึ้น และแกจะฝืนทำต่อทำไมวะ ไอ้กระจอกเอ้ย
นายจากกระดิ้วตรัสรู้ถึงทันทีว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลย ถึงแม้เขาจะพยายามหนักมากสักเพียงใด เขาก็ไม่มีทางที่จะรวยขึ้นอย่างแน่นอน แล้วเขาควรจะทำอย่างไรต่อไปล่ะ ติดตามชมตอนต่อไป
Don't let your kids watch it.